สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้าน Modern Hair ทุกคนนะครับผม วันนี้จะมา รีวิวฟันรองคู่นี้นะครับ เป็นคู่ ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบกับฟันของวอลแท้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่คู่นี้ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์ ศูนย์จุดห้า ก่อนนะครับ นะครับ รูปทรงเหมือนกันเลยนะครับ แผ่นป้ายก็เหมือนกันนะครับ แต่สีต่างกันนะครับ ตัวนี้สีออกด้านนะครับ ของแท้จะออกด้าน อันนี้ออกเงานะครับ เดี๋ยวเรามาดูร่องฟันก่อนนะครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ ไม่มียี่ห้อจะต่ำกว่านิดหน่อยนะครับนี่ของวอลเขาจะสูงกว่า นะครับ สองด้าน นะครับ แล้วก็ส่วนขานะครับ ขาตัวนี้จะ ยึด หมดแถวเลยครับนี่ มันจะไม่เหมือนของ W Mark ครับ เดี๋ยวให้ดูของ W Mark นะครับนี่ W Mark ยึดแค่ตรงกลางนะครับ ความแข็งแรงมันจะไม่ทนเหมือนพวกนี้นะครับ พวกนี้แข็งแรงกว่า คืออันนี้ถ้าเขา ยิงตรงนี้หลุดก็คือจบนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูเบอร์ หนึ่งจุดห้า บ้างนะครับ นี่ ดูนะครับ เหมือนเป๊ะนะครับ เดี๋ยวให้ดูร่องนะครับ นะฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เหมือนนะครับ นี่นะฮะ เหมือนนะครับเหมือนดูขา นะฮะ เทียบดูนะครับ ขาตรงฝั่งนี้จะเล็กกว่านะครับ ต่างกันนิดหนึ่งนะครับ ความอ่อนพอๆกันนะครับ ไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวให้ดูความอ่อนของนี่ก่อน ใกล้ๆเคียงกันนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักแชทสอบถามได้นะครับ นี่สินค้ามีพร้อมจะส่งครับ นะฮะหรือจะรับแต่ ศูนย์จุดห้า เบอร์เดียวก็ได้นะครับ มีขายแยกนะครับผม นี่นะฮะ ขอบคุณครับ